บางคนเขาก็ไปเลาะเก็บในห้วยไงหม่องใดที่มันมีอะนะ
อืม
หม่องใดที่มันมีมันก็มี
ครับ
แต่แถวบ้านเฮามันบ่มีแล้ว
อ่า อ่าแต่ว่าตอนนี้มันมาอยู่ในสวนเฮาแล้วนะครับ <laughs>
แม่นตอนนี้คือเฮามาปลูกไว้ในสวนเนาะคันมันงามเนี่ยมันจะเป็นจังซี่ค่ะนี่ตัวนี้มันกินแซ่บเอาไปแจ่วเอาไปต้มแจ่ว
คือซ้ำนี่คือกินได้แล้วแม่นบ่ครับ
แม่นเนี่ยส่ำนี้นี่กินได้
อ๋อ
แบบนี้ก็ได้ค่ะนี่
ครับ
แม่ค้าเพิ่นก็จะมัดไปขายในตลาดเนาะแบบ
อ๋อ
4-5ต้นจังซี่ก็10 บาทแล้ว
อ๋อ
มันแพงผักอันนี้
เพราะว่ามันมีแต่อยู่ในห้วยจังซี่นะครับ
เนี่ย แม่นมันสิมีแต่อยู่ในห้วยมันค่ะนี่
ที่เขาไปเฮ็ดหยังกินครับ
เอาไปต้มแจ่วเอาไปเฮ็ดห่อหมกเอาไปผัดแล้วแต่เลยได้ซุอย่างแบบนี้ล่ะนี่เขาต้มจังซี่แหละ
ต้มทั้งหนามเลย
แม่นเขาต้มจังซี่แหละ
แล้วเขากินทั้งหนามเลย
แม่นเวลาต้มไปมันก็บ่ได้เป็นหนามเนาะกวางเนาะมันก็จะอ่อนๆต้มแจ่ว
โอ้บ่ อ๋อส่วนมากเขาเอาไป แจ่วแจ่วป่นนะครับอืม
แม่น บางคนเขาเอาไปเฮ็ดห่อหมกจังซี่นะ
อ๋อ
มีวิธีการทำขยายพันธุ์เนาะค่ะนี่แหละมันก็จะมีหนออยู่ใต้น้ำนี่แหละนี่
ครับ เออมันก็เป็นผักอยู่ในน้ำอยู่แล้วอะเนาะ
นี่ค่ะ แม่นมันเป็นผักอยู่ในน้ำอยู่แล้วเฮาก็สิมาเอาหนอมันนี่ค่ะนี่ที่มันอยู่ใต้
ครับ อืม ใส่ครับจั่งใดครับ
นี่แบบนี้นี่เนาะนี่เห็นบ่นี่เฮาก็จะตัดเอานะ
อืม อืม
เดี๋ยวนะ
ครับ
มันต้องจับหลายๆคนเพราะว่ามันหนัก
อ่า
นี่ มันต้องตัดออกจังซี่ค่ะนี่
<coughs> ครับ อ่าตัด
นี่
อ่า
นี่เฮาก็จะเอาไปลงไปอีกนี่คือมันจะต้องออกจังซี่ค่ะนี่
อ่า อ๋อ
ตัดไปเรื่อยๆเนี่ย
อ่าอ่า
มันสิต้องตัด
อ่า
เอาไปขยายพันธุ์
อ่า
แต่ตัวนี้บ่ทันออกหากอยู่
หือ
นี่กว้างตัดทั้งนี้ ต้นนั้นตัดนี่
โอ
เห็น้บ่มันก็จะออกมาจังซี่นี่
ก็เอาจั่งซี้เลยเนาะ อ๋อ
เดี๋ยวกวางถือ
อืม
เดี๋ยวเด้อ
อ๋อ
มันมีหลายค่ะนี่มันขยายมันออกมาหลายค่ะ
อ๋อ
นี่เราก็จะเอามาขยายไปอันนี้ต้นนี้หลายแฮงเพราะมันต้นใหญ่ไงเนี่ย
นี่ อืม
เดี๋ยวอย่าฝ่าดึงกล่องสิเออนะ เบิ่งหากมันเดี๋ยวนี่
โอ้ อืมขยายจั่งซี้เลยนะครับ
เห็นปะ
อ่า
นี่เต็มอยู่
อ่ะเต็มอยู่ อ่า อ่า
เดี๋ยวเด้อ ก่อนมันออกแล้ว
อ่าพอแต่เขาได้จั่งซี้แล้วนะครับ
เราตัดออกเนี่ยก็ได้ค่ะมันยาว หากมันยาวนะ
อืม
เราบ่ต้องเอาหมดดอกค่ะนี่เราตัดออก
ครับ
ให้มันเหลือจังซี่นะเพราะหากมันยาวแฮงไง
โอ้เอาหางมันออกเลย ครับ
เนี่ย
อืม ครับ
เราก็ตัดจังซี่แหละค่ะ
จริงๆตัดจำก็ได้เนาะเพราะว่าตอนเอามานี่บ่มีหากเลยนะครับ
แม่นแต่ว่า เราก็อยากเอาไว้ให้เพิ่นดูดน้ำอะนะเดี๋ยวเราค่อยตัดแต่งเอาก็ได้
อืม ครับ อืม
เราก็เอาฟองน้ำมาคือเก่าล่ะค่ะนี่
ครับผม
เนี่ยถ้าฟองน้ำเนาะถ้าว่าเราสูบใส่มันยากแม่นบ่ เราก็ฉีกออกก็ได้ค่ะนี่
ฉีกออก
เราใส่จังซี่มันใส่ยากแม่นบ่ล่ะ
อ่า
เราฉีกออกจังซี่ค่ะนี่
อ๋อฉีกเครื่องเลยนะครับแล้วก็ห่อเอา
เราก็ห่อเอาแม่น
บ่ใส่ฟองน้ำเลยบ่ครับ
บ่ใส่ฟองน้ำก็ได้ถ้าหูมัน
แต่มันบ่หลุดลง
บ่หลุดลง ก็เหมือนต้นหอมแม่นบ่
ครับ
เราบ่ใส่ฟองน้ำก็ได้
คนเด้อครับตั้งผลกำลัง
สิเอาให้มันได้หลายๆเพราะว่ามีพี่น้องหลายคนก็อยากได้แนวนำเด้นี่
ควักใส่ควักพุ่งกันเลย <laughs>
มีพี่น้องหลายคนอยากได้ต้นพันธุ์นำ
มาอยากได้อยากได้แนวเนาะ
ผู้ใดก็ดึงไปค่ะบ่นี่อันนี้เพิ่นก็ทักมาอยู่เด้
ขยาย
ส่งต้นพันธุ์มาให้แหน่เพิ่นว่าเดี๋ยวสิขยายไว้ให้เด้อพี่น้อง เนี่ยอันนี้บ่ได้อันนี้แตก
แต่เอาไหมครับ ใส่ฟองน้ำแล้วก็ใส่เป็นถ้วยสีเขียวหรือสีขาวก็ได้ใช่ปะ
สีขาวก็ได้ค่ะสีขาวมันก็เฮ็ดง่ายก็ใส่ง่ายถ้ามันบ่หลุดลง
แต่มันบ่ลุบลงเนาะ โอ้ได้หลายโอ้ได้หลายกล่องอยู่ด้วยนี่
ก็สิเฮ็ดให้มันได้หลายๆกล่องไว้ให้พี่น้องเนาะแบ่งปันต้นพันธุ์มันค่ะ
ครับ ครับ
เบิ่ง
สุกลงสุกลง
เฮาบ่ใส่อันนี้ก็ได้ให้แต่หากมันถึงน้ำเฮาก็บ่ต้องใส่ไอ้ฟองน้ำก็ได้ค่ะ
ครับคันมันบ่ลุบลง
แม่นค่ะมันบ่หลุบลง นี่เฮาก็ใส่ไว้เห็นบ่หากมันก็จะออกมา
ครับ
เฮาก็ไปหย่อนใส่อันนี้ไว้
ครับ คือเก่าเด้อครับเด้อก็คือ เอากล่องโฟมมานะครับเนาะถุงดำมามัดคลุมแล้วก็ปุ๋ยก็ใส่ซับสลัดแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นใส่น้ำใส่ปุ๋ยตามไอ้ปกติที่เฮาปลูกเลยพวกผักไทยพวก
เหมือนผักทั่วไป
แม่นเหมือนผักทั่วไปเลยค่ะ
ก็คือปุ๋ย A นะครับ1ถ้วยตวงที่เราให้ไปแล้วก็ปุ๋ย
แม่น ปุ๋ย B 1ถ้วยตวง
1ถ้วยตวงที่เราให้ไปนะครับที่แถมไป
นี่ค่ะเฮาก็ลงไว้จังซี่เลย
แล้วก็ปิดฝานะครับเนาะ ใส่จังหู้ครับ
16
ถือว่าแน่นบ่เพราะว่า
แน่น แน่นแห้ง
แน่น อ๋อแต่ก็ถือว่าได้กินอยู่นะครับเนาะ
แน่นไป แน่นพวก
เดี๋ยว ก็พี่น้องก็ลองมึงได้สัก15เนาะ พอใส่แล้วก็
เฮาใส่นี่ค่ะเฮาก็ใส่ไว้ เฮาก็ใส่เหมือนเฮาใส่ผักทั่วไปนั่นแหละนี่
ครับกันจังซี่ก็สิงามไว้นะครับเพราะหากมัน
เฮาก็หย่อนลงไว้ แม่นค่ะหากมันมีนี่เห็นบ่คะมันมีหากฝอย
เพราะว่าตอนนั้นมานี่บ่มีหากเลยมันก็ใหญ่ซ่าเนี่ยนะครับ
แม่นตอนเอามาน่ะมันใหญ่ซ่าแน่
เอาตัวนี้ได้จักเดือนแล้วครับนี่ ใส่เวลาส่ำใดมันจังสิได้กินเอา
ใส่เวลาส่ำใดถ้าแม่นเฮาบ่อยากได้บ่อยากให้มันขยายเนาะเฮาปลูกได้เดือน2เดือนมันก็ได้กินแล้ว
อ่า
แต่ตอนนี้คือเฮาบ่ได้เก็บกินเพราะว่าเฮาอยากให้มันมีต้นพันธุ์ขยายต่อไง
อืม
เฮาก็เอาไว้เรื่อยๆน่ะ
ครับ
ถ้าเฮาอยากเก็บกิน
เอาคันเฮาสิกินเนี่ยเฮาสิกินแบบใดเฮาสิกินส่วนใด
มันงามๆขึ้นมาก็เก็บกินได้ค่ะ เอามีดมาตัดเอาอะค่ะเอามีดมาตัดเอายอดอ่อนมัน
อันนี้ถือว่ากินได้หรือยังครับเนี่ย
กินได้แล้วอ่อนๆมันน่ะ
ลองตัดให้เบิ่งนะครับผม ว่าเฮาตัดจังใดนะครับเอาไปกิน
เดี๋ยวนะ
คือจังคนรุ่นใหม่อย่างผมนี่ก็สิบ่ฮู้แล้วบู๊ยคนรุ่นใหม่เพิ่นว่า <laughs> สิบ่ฮู้แต่ว่าผมบ่เคยกินอีหลีเด้อผมก็
ไหนกรรไกร
บ่ฮู้ว่ารสชาติมันเป็นจังไดนะครับ
เนี่ยมันก็จะตัดแบบ
นี่ตัดยอดนี่ให้เบิ่งนะ เขาตัดจังไดเอา
ให้ตัดยอดใด
ยอดใดก็ได้ที่กล้องเห็นนะครับ
เนี่ยนี่ตี
เอา
อวยไปทางพุ่น
เอา
นี่ค่ะยอดจังซี่นี่ก็ได้นี่
อันนี้คือกินได้แล้ว
แม่นอันนี้กินได้เนี่ยอ่อนๆอยู่
เขาก็ตัดเลยแม่นบ่
เนี่ยเฮาก็ตัดเลยค่ะ
อันนี้คือกำลังแซ่บเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
เนี่ย อ่อนๆ จังซี่นี่แซ่บ มันบ่ทันบานนี่
อ๋อ คันบานนี่คือสิแก่
ตัวนี้มันก็สิแก่แน่ไง เวลานี้เขาก็เอาไปต้มแม่นบ่ ต้มแล้วเขาก็ไปลวกนะ เนี่ยเขาก็จะลอกมันออกจังซี่น่ะ นี่
โอ้ กินยาก
แต่มันก็บ่ได้ลอกออกนี่ดอก เวลาไปต้มเขาจังสิลอกออกกินได้จังซี่นะ
ครับ
มันก็แล้วแต่ ถ้ามันได้หลาย มันพอเฮ็ดห่อหมก เขาก็เอาไปเฮ็ดห่อหมก
ครับ
บางคนก็เอาไปใส่แกงหยังประมาณนี้เนาะ แกงส้ม แกงหยังนะ
ครับ ครับ เนี่ย 1 เดือนนะครับเนาะ ประมาณ 1 เดือนนะครับ หรือเดือนกว่าๆ ละไป เกือบ 2 เดือนนะครับเนาะ มันก็จะมียอดขึ้นมาให้เฮากินนะครับเนาะ
แม่น มันก็จะมียอดขึ้นมา
คือตัวนี้นี่มัน 2 เดือนนะครับเนาะ แม่น 2 เดือน เพราะว่ามันมาบ่มีฮากเลย แล้วก็มาแบบเหง้าน้อยๆ นะครับ เดี๋ยวเฮาถ้ามาติดตามเบิ่งเนาะว่าตัวนี้นะครับ มันมีเหง้าเนี่ยครับ เฮาสิใช้เวลาดนส่ำใดนะครับ ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ นะครับเนาะ
จ้า
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกคือเก่าครับ สวัสดีครับ